ก็มีการลงนามกันครับหนังสือสัญญาสยามกับฝรั่งเศสเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ครับที่กรุงเทพมหานครนี่เองครับ เพื่อที่จะยืนยันสิทธิ์ของสยามเหนือเกาะกูดแล้วก็เมืองด่านซ้ายเมืองตราดและเกาะทั้งหลายภายใต้แหลมสิงห์ลงมาจนถึงเกาะกูดครับ สัญญาฉบับเดียวกันนี้ยังยืนยันในการแลกมณฑลบูรพาได้แก่เมืองพัตบองเสียมราชและศรีโสพลของสยามให้กับฝรั่งเศสครับเพราะฉะนั้น หลังจากนั้นสยามครับก็บอกว่าเมื่อมีการได้เกาะแก่งอะไรต่างๆในพื้นที่ฝั่งตะวันออกแล้วเนี่ยสยามก็ไม่เคยยกให้กับรัฐบาลชาติใดเช่าต่อเลยแม้แต่น้อยนะครับภายหลังกัมพูชาได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่ ปีนี้เองนะครับเขตแดนระหว่างสยามกับฝรั่งเศสจึงกลายเป็นเขตแดนของไทยกัมพูชาครับซึ่งอ้างอิงเส้นเขตแดนตามหนังสือสัญญาฉบับดังกล่าวเสมอมาแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเส้นแบ่งเขตใดๆครับ หนังสือศิลปะวัฒนธรรมย้ำแบบนี้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับว่า เกาะกูดจึงเป็นของไทยตลอดมาไม่เคยเป็นพื้นที่ทับซ้อน ที่ต้องให้ถกเถียงกันวุ่นวาย